สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับคุณครูชูชาติชูสถานนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าครูเอิร์ธก็ได้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยครูเอิร์ธก็ขอนะครับ สวัสดีปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับในปีนี้สำหรับทุกคนนะครับ ในวันนี้นะครับจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาภาษาไทยนะครับ ในเรื่องของการเขียนคำอวยพรครับ การอวยพรนั้นหรือเรียกสั้นๆว่าการให้พรก็ได้นะครับ เราจะต้องอวยพรแต่ในสิ่งที่ทำไมครับ สิ่งที่ดี สิ่งที่ปรารถนาดีต่อกันนะครับ เราคงไม่มีใครอวยพรว่าขอให้เธอหกล้ม ขอให้เธอตกบันได ขอให้เธอโดนรถชน ถ้าอย่างนั้นไม่ได้เรียกว่าการอวยพรใช่ไหมครับ อย่างนั้นเรียกว่าการทำไมครับ การแช่งหรือการสาปแช่งนั่นเอง ซึ่งการเขียนอวยพรนะครับ เราจะต้องอวยพรคำนึงถึงอย่างแรกเลยนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่อวยพรจะต้องเป็นสิ่งที่ดี สุภาพ และเหมาะสมนะครับ ใช้ถ้อยคำที่ไพเราะ ไม่มีคำหยาบคาย เสียดสี หรือประชดประชันนะครับ การเขียนคำอวยพรนะครับ แบ่งออกด้วยกันสองประเภทหรือสองอย่างง่ายๆเลยนะครับ คำนึงถึงบุคคลที่เราจะต้องอวยพร อย่างที่หนึ่งครับ อย่างที่หนึ่งคือการอวยพรผู้ใหญ่นะครับ อวยพรผู้ใหญ่นั้น อวยพรผู้ปกครอง อวยพรคุณครูนะครับ อวยพรผู้ที่อาวุโสมากกว่านะครับ เราจะเป็นเด็กเราจะไม่สามารถที่จะอวยพรได้โดยตรงนะครับ เราจะต้องคำนึงถึงการอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การอ้างถึงสิ่งที่เขาเคารพนับถือนะครับ อย่างเช่นเราจะขึ้นต้นด้วย ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ แล้วจึงค่อยอวยพร ยกตัวอย่างเช่น คุณครู อย่างเช่นครูเอิร์ธเนี่ยจะอวยพรนะครับ คุณแม่ของคุณครูใช่ไหมครับ ครูเอิร์ธก็จะไม่อวยพรโดยตรงนะครับ เราจะอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ อ่า อย่างเช่น คุณครูเอิร์ธก็จะบอกว่าเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกที่คุณแม่นับถือ ขอดลบันดาลให้คุณแม่มีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่างนี้เป็นต้นครับ แต่ในแบบที่สองนะครับ แบบที่สองคือการอวยพรเพื่อน อวยพรเพื่อนสนิท อวยพรคนที่อาวุโสน้อยกว่าเรา อายุน้อยกว่าเรา เราไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เราสามารถอวยพรได้โดยตรงเลย อย่างเช่นถ้าวันนี้นะครับ เป็นวันเกิดของน้องสาวของครูเอิร์ธนะครับ ครูเอิร์ธก็จะยกตัวอย่างเช่น ขอให้น้องเฟิร์นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นที่รักแก่ทุกๆคน อย่างนี้เป็นต้นครับ เราอวยพรได้โดยตรงเลยนะครับ นักเรียนนะครับทุกคนจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการเขียนอวยพรไม่ยากเลยนะครับ เราต้องคำนึงถึงบุคคลที่เราจะอวยพร ถ้าอวยพรผู้ใหญ่จำให้ดีจำให้แม่นเลยนะครับ เราจะไม่สามารถอวยพรได้โดยตรง ต้องอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือก่อนนะครับ หรืออย่างเช่นถ้าทางศาสนาคริสต์นะครับจะอวยพรเราก็จะอ้างถึงพระเจ้าขอให้พระเจ้าอวยพร แล้วก็จึงกล่าวคำอวยพรต่างๆนะครับ หรือถ้าเป็นทางศาสนาอิสลามใช่ไหมครับ เราก็จะอ้างถึงองค์พระอัลเลาะห์นะครับ ขอพระอัลเลาะห์อวยพร อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีๆ นักเรียนก็อวยพรไปนะครับ ต้องคำนึงถึงความเหมาะสม คำนึงถึงบุคคลนะครับ แต่ถ้าอวยพรเพื่อน อวยพรน้อง อวยพรได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะจบเนื้อหากันไปนะครับ ครูเอิร์ธอยากจะนะครับให้นักเรียนนะครับ ทุกคนได้ลองฝึกประสบการณ์นะครับนำความรู้ในการเขียนคำอวยพรนี้นะครับ เราจะมาทำบัตรอวยพรกันนะครับ สิ่งแรกที่จะต้องเตรียมนะครับ ครูเอิร์ธก็จะบอกเลยว่าให้นักเรียนเนี่ยนะครับ เตรียมกระดาษร้อยปอนด์ขนาดเท่า เอ สี่ หรือใกล้เคียงกับ เอ สี่ นะครับ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ กรรไกรนะครับ กรรไกรนี้เราจะมาทำบัตรอวยพร ครูเอิร์ธไม่กำหนดนะครับว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยจะทำเป็นแนวตั้ง อ่า เป็นแนวนอนนะครับ แต่ขอให้เป็นลักษณะที่ทำไมครับ สามารถเปิดปิดได้แบบนี้นะครับ นักเรียนจะออกแบบได้ตามความคิดสร้างสรรค์เลยนะครับ แต่ครูเอิร์ธขออย่างหนึ่งเลยนะครับว่า ขอเปลี่ยนรูปทรงกระดาษ ไม่เอารูปทรงกระดาษที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ จะขอปรับเปลี่ยนเป็นรูปทรงต่างๆ แล้วแต่ความถนัดความชอบจะทำเป็นตัวการ์ตูนนะครับ หรือจะทำเป็นรูปทรงต่างๆ ที่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับอ่าอย่างเช่นนะครับครูเอิร์ธจะยกตัวอย่างเช่น อย่างครูเอิร์ธจะทำขอทำเป็นแนวนอนครูเอิร์ธก็จะพับครึ่งแบบนี้ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยครูเอิร์ธบอกว่าอยากส่งความปรารถนาดีนะครับ ไปสู่คุณแม่ทำเป็นรูปอ่ารูปหัวใจดีกว่านะครับครูเอิร์ธก็ตัดเลยเป็นรูปทรงรูปหัวใจนะครับอ่าแบบนี้ตัดเสร็จแล้วอ่าได้เป็นรูปทรงรูปหัวใจใบใหญ่แบบนี้แล้ว แต่ครูเอิร์ธอยากได้เป็นแบบสองชั้นใช่ไหมครับอ่าครูเอิร์ธก็ทำอีกสักชั้นหนึ่งข้างในเป็นรูปหัวใจด้วยนะครับอ่าทำเป็นรูปหัวใจแบบนี้สองชั้นเป็นบัตรอวยพรนะครับ ด้านหน้าบัตรอวยพรนะครับ ก็จะเขียนว่าบัตรอวยพรวันขึ้นปีใหม่นะครับ ส่วนเปิดมาด้านในเราก็จะเขียนเป็นนะครับคำอวยพรต่างๆ ให้นักเรียนนะครับ เลือกนะครับ คนที่เราจะอวยพรถึงครูเอิร์ธขอนะครับ เป็นอวยพรถึง ญาติผู้ใหญ่ อวยพรถึงผู้ใหญ่นะครับ จะอวยพรคุณครู อวยพรคุณพ่อคุณแม่ อวยพรปู่ย่าตายาย หรือผู้ปกครองก็ได้นะครับ ในส่วนในด้านนี้นะครับ แล้วก็เขียนนะครับ ลงท้ายว่าจาก จุดๆๆ เช่น จากใครเราทำเราก็ใส่ชื่อของเรานะครับ ใส่ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ ด้านล่างนี้นะครับ และ หลังจากนั้นเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบายสีตกแต่งให้สวยงาม เน้นย้ำว่านะครับ การเขียนนั้นจะต้องเขียนให้ สวยงาม ถูกต้องนะครับ สะกดถูกต้องนะครับ และออกแบบได้ตามความถนัดความชอบเลยนะครับ ทำรูปตัวการ์ตูนก็ได้ ทำเป็น pop-up ก็ได้นะครับ ให้นักเรียนนะครับ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นะครับนำมาถ่ายรูปนะครับ ส่งในไลน์กลุ่มนะครับ ห้องเรียนภาษาไทยได้เลยนะครับนำมาส่งและจะได้ส่งจริงในตอนที่ทำไมครับ ตอนที่เราเปิด เปิดเรียนนะครับ ตามปกติแล้วก็จะนำมาส่งคุณครูเอิร์ธอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ในตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในช่วงของโควิดนะครับ ทุกคนต้องทำไมครับ รักษาระยะห่างต้องอาจจะมีการเรียนออนไลน์ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนเนี่ยนะครับ ก็จะส่งเป็นทำไมครับ ภาพถ่าย การ์ดหรือเรียกว่าบัตรอวยพรนะครับ ในวันขึ้นปีใหม่ ส่งกันเข้ามานะครับ และเดี๋ยวคุณเอิร์ธครูเอิร์ธเนี่ยจะได้ให้คะแนนนะครับ และเดี๋ยวเจอกันนะครับ ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะ สวัสดีครับ